ล็อกไว้ ล็อกไพ่ออกมาแล้
เอาแล้วจ้า
ว
ชิงชนะเลิศเที่ยวที่สองชิงถ้วยพระราชทานในการกลับสายน้ำเอาแล้วเว้ยเหลือเจ้าภาพอยู่โน่นแล้วเอาแล้วเหลือเจ้าภาพอยู่ฝั่งห่างของวัดตัวเองเหลือเจ้าภาพอยู่ฝั่งวัดตัวเองตรงข้ามกับวัดตัวเองนั่นคือร่องน้ำน้ำเงินแต่ว่าเหลือคู่ต่อสู้พรพระแก้วได้โอกาสอยู่ในร่องน้ำแดงอยู่ในร่องน้ำแดงทิศตะวันออกนั่นคือพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์แต่ว่าทางร่องน้ำน้ำเงินไม่รู้ว่าจะนำหน้าได้หรือไม่นำหน้าได้หรือไม่จะมีสามเที่ยวหรือไม่เพชรประธานเพชรประธานพันแสงพายเพชรประธานพันแสงลักป่าน่านเหลื่อมล้ำมาได้ไหมจะเหลื่อมล้ำได้ไม่ได้
ว่าแล้วได้ไม่ได้ไม่รู้ในเมื่อเพชรพระธาตุดูที่ว่าเพชรพระธาตุพันแสงดูที่ว่าหลักตาด้านดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์เริ่มใส่เกียร์สี่ไล่บทไล่วีไล่ขยี้ไล่กอดคอมากอดได้กอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ดูที่ว่าใครจะคว้าเงินหลวงพ่อ10,000 บาทมา1 บาท10,000 บาทได้หรือไม่ในเมื่อหลวงพ่อถ้าเที่ยวนี้เพชรประธานทำได้หลวงพ่อให้10,000 บาทดูที่ว่าพร้อมแล้วแก้วพร้อมแล้วแก้วเอาละเว้ยเอาละเว้ยตรงที่ดังลำบากในเมื่อพร้อมแล้วแก้วพร้อมแล้วแก้วชิงนี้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 เพชรประธานบีจี้ทันหรือไม่ทัน
เอาละโว้ย50 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียครับฮอนพระแก้วภายแรงจากนี้จะหนีรอดปลอดภัยเมื่อพระท่านไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ครับโอ้โห ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับหลวงพ่อ
ไม่ไหวครับตบมือนะครับตบมือครับ
มันหอบแล้ว
โอ้ต้องให้